ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรานะคะ ชื่อช่องว่าคูโรมิ Channel ค่ะเย่ วันนี้เราจะมาเล่นดับไอ map คุกตำรวจนะคะ คือถ้าเราจะออกอะเราคือต้องไปตรงไหนอะ ต้องไปทางไหนอะ ต้องไปทางนี้เหรอ ออกไงอะ เราต้องออกไงอะทุกคน ไปไงอะ อ๋อ กุญแจ Yes แล้วเราคือต้องไปตรงนู้นใช่ปะ อ๋อ เซนเซอร์อันนี้เซนเซอร์นะคะ กระโดดไปเลย ดูสิรก แบบรกแบบรกมากๆเลยอะทุกคน ดูสิ ตำรวจอะเก็บของแบบ เก็บของคือไม่เรียบร้อยเลยอะ หู ดูสิ สกปรกแบบ สกปรกมากไอ้ สกปรกแบบสกปรกมาก บิวเลือกที่จะมาทางนี้ดีกว่า โอ้โหแล้วดูสิน้ำปั่นไอ้ที่ทำน้ำปั่นแล้วก็แก้วกาแฟ แล้วก็แก้วกาแฟดูสิวางทิ้งหกเลอะเทอะไปหมดเลย มีตำรวจยิงด้วยอ่ะ จะไปไงอ่ะ อ้าย ตุยแล้วทุกคนเฮฟเกเราตายค่ะปืนตำรวจอะคือแรงมาก จะบอกไว้ก่อน อะ อะไรอะ อะไรอะ ประเด็นคือ โอ้โหโดนนิดหน่อยก็ไม่ได้ ใจร้าย อุ๊ย โดนไม่ได้ อ้ายผ่าน เดี๋ยวนะเขาชี้มาตรงนี้เราก็ต้องไปทางนี้ใช่ปะ โอเค เป็นนักโทษที่ตัวเล็กมากเลยอะแกดูดิ ปกติอะในชีวิตจริงอะมันแบบมันคงไม่แบบไม่ขนาดนี้หรอกนะ โอ้โห มิวเสียอยู่ตรงว่า มิวอะกลัวตำรวจจะมานะทุกคน โอเคงั้นพอแค่นี้ก่อนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวคลิปต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ